AURORA TAROT สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูราศีมิถุนธาตุลมกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เงียบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ เป็นคนที่มองแล้วก็ดูอยู่อย่างเงียบๆเหงาๆ รู้ว่าจะต้องทำอะไร รู้ว่าจะต้องไปทางไหน อยู่แบบมีสติผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เลยใช้ความนิ่ง เป็นการสยบความเคลื่อนไหวมากกว่า เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้เองเขาก็มี ความร่ำรวยของเขาอะนะคะในชาวมิถุนบางท่านนะคะ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาไม่นานเขาก็เป็นผู้ให้มาตลอด เป็นผู้เสียสละ แล้วก็เขารู้สึกก็คือเรื่องเงินทองเนี่ย มันคือสิ่งที่มันทำแล้วมันก็เหมือนมันล้มระเนระนาดนะคะ มันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรือไม่ มันยังจับหัวไปหางจับต้นชนปลายไม่ถูกอะนะคะ ซึ่งความยุ่งยากความลำบากแล้วก็ ปัญหาต่างๆอะค่ะ มันจะเข้ามา คุณจงปลุกความกล้าหาญของคุณที่เคยมีอยู่อะออกมาคุณอย่าฝ่อนะคะ คนเราเนี่ยบางครั้งมันล้มกันได้นะ มันชะงักได้ มันหยุดได้นะคะ ยิ่ง ยุคนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ย การมองหาหลายๆทิศหลายๆทางเป็นการดีกับเรานะคะ ไม่ใช่ไม่ดี เอาความกล้าหาญความชาญฉลาดความที่คุณเคยมีออกมาก่อน เอาออกมาใช้ แล้วก็นำความ สามัคคีที่คุณเคยมีกันเนี่ย เอาออกมาใช้ หรือไม่ก็จะอีกแบบหนึ่งก็คือบ้านและที่ดิน ที่มีอยู่เอามาหมุน อันนี้เหมือนกับกำลังมองหาช่องทางหาเงินนะคะ ทางชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะ ในปักของมิถุนาเนี่ย กำลังมองหาช่องทางหาเงินอยู่ แล้วในช่วงที่พฤษภาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะอยู่กับตัวเองและหาช่องทาง แล้วก็มองมันมีช่องค่ะสำหรับคุณเสมอๆนะคะ เพราะว่ากล้าที่จะก้าวนะคะ ถ้าเราไม่กล้าที่จะก้าว ไม่สำเร็จไม่เป็นไรไงคะ เราได้ก้าว กำลังใจสำคัญนะคะ เรื่องพันอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เราไม่กล้า เราไม่ก้าว เราไม่เดิน มันอยู่กับที่ เราหยุดพักอยู่กับตัวเองได้ ค้นหาตัวเองได้ ค้นหาสัจธรรมได้นะคะ แต่ไม่ใช่หยุดตลอดไป อยู่กับตัวเองมากพอก็ถอยออกมานะคะ เดินออกมาได้แล้ว เดินออกมาสู้ เดินออกมาว่ารอบตัวเราอะไรที่จะพอเป็นประโยชน์ได้มั่ง ในเดือนมิถุนาเนี่ย ชาวมิถุนอาจจะลำบากนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามีคนช่วยเหลือไงคะ ที่สำคัญ คือเมื่ออดีตคุณเคยมีคนช่วยเหลือยังไง ปัจจุบันคุณก้าวไปนิดนึงนะคะ คุณก้าวไปนิดนึง คุณจะไปเจอกับคนที่ช่วยเหลือคุณได้ คุณต้องก้าวนะคะ ก้าวไป ก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นดังเดิม วิกฤตมันคือโอกาสนะคะแต่สิ่งที่มันพลาดลงไปแล้วก็เพิ่มเติมมันใหม่อย่าไปซีเรียสกับมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแล้วมันก็ดับไปอย่างที่บอกอะนะคะมันล้มเราก็ลุกขึ้นมาใหม่ มันไม่จำเป็นนี่คะว่าเราจะต้องไปล้มตามกิจการมันไปอย่างนั้น ใช่ไหมคะ กิจการบางอย่างมันไม่เหมาะกับยุคนี้เราก็เปลี่ยนมันสมัย ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยคะคนเราเกิดมาไม่ได้บอกนี่คะว่าจะต้องมีกิจการเดียว ใช่ไหมคะ เรามีทางเลือกค่ะเราเลือกไปเลย เราเลือกไปเลยนะคะเลือกที่เราถนัดแล้วเราจะทำออกมาดีค่ะเพราะว่าบั้นปลายของคุณมันกลายเป็นความสำเร็จและมีหุ้นส่วนและมีคนที่ช่วยเหลือเราไงคะในราศีมิถุนนะคะเราเป็นกำลังใจให้ชาวมิถุนนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยมิถุนเหมือนจะหงอยๆเหงาๆหน่อยนะคะในปักของมิถุนาเนี่ยบางท่านนะคะไม่ใช่ทุกท่านที่เราดูเนี่ยไม่ใช่ทุกท่านบางท่านเขาก็แฮปปี้เขาก็แก้ไขได้แต่ในส่วนนี้ในคลิปนี้ทริปนี้ตรงนี้เดือนมิถุนาเนี่ยเป็นมิถุนที่หงอยเหงาเศร้าซึม ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไม่รู้จะทำยังไงเพราะคิดว่าตัวเองได้ทำมาหมดแล้วแต่ยังนะคะลองดูอีกทีหนึ่งจะมีแสงสว่างให้คุณนะคะลองเข้าไปคุยลองเข้าไปเจรจานะคะจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเจรจากันแล้วสุดท้ายความสำเร็จจะปรากฏคุณ ที่สำคัญคุณต้องดึงความกล้าหาญออกมานะคะ คุณอย่าหดหู่กับชีวิตนะคะ บรรยากาศหดหู่ไม่เท่าไหร่แต่อย่าให้ตัวเราและชีวิตเราหดหู่ตามบรรยากาศนะคะมันจะโหวงเหวงนะคะอนาคตคุณคือความสำเร็จอยู่เบื้องหน้านะคะ วันนี้อยู่กับตัวเองอย่างสงบได้แต่ไม่ใช่ตลอดไปให้เป็นคนกล้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นให้เป็นคนเก่งคนกล้าตัดสินใจเหมือนอย่างที่เคยเป็น ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะชาวมิถุน AURORA TAROT เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ